ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้อยู่กับ iSEEN Channel เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กับงาน Real Grade นะครับผมหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Gundam Epyon นะครับผมในรหัสของ Mobile Suit Gundam Wing นะครับผมรหัส OZ หนึ่งสาม เอ็ม เอส นั่นเองนะครับนี่ ก็จะเป็นในส่วนของตัว Mobile Suit นะครับผมของทางฝั่ง OZ นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวฝั่งตัวร้ายนะครับผมของในซีรีส์ Gundam Wing นั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวเจ้า Epyon นะครับผมตัวนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัว Mobile Suit นะครับผมที่ใช้อาวุธระยะประชิดเกือบทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็จะมีจุดเด่นนะครับผมในเรื่องของการแปลงร่างเป็นยานแบบนี้ได้นะครับนี่ แล้วก็ในส่วนของตัวอาวุธเขานะผมก็จะมีในส่วนของตัว beam saber ขนาดใหญ่นะผมพร้อมกับแส้นะครับ นี่นะฮะ อันนี้จะเป็นล็อตของทางดีมทอยนะครับผมนี่แล้วก็ซื้อที่ร้าน วี ซี เอ Gundam นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็ pre เอาไว้ค่อนข้างนานแล้วนะครับ โอเคมาดูข้างในกันดีกว่านะครับผม ซึ่งเจ้า Epyon Gundam นะครับก็ถือว่าเป็น Gundam ตัวแรกนะครับผมที่ผมเคยซื้อเมื่อตอนเด็กเลยนะครับผมสมัยนั้นก็จะเป็นอ่า non-grade อยู่เลยนะครับ โอเคมาดูชิ้นส่วนในกล่องกันดีกว่านะครับผม นี่นะฮะในส่วนของตัวอาวุธนะครับผม Heat Rod ตัวนี้ก็คือจะเป็นอ่าแผง Advanced เอ็ม เอส Joint มาให้แบบนี้เลยนะครับผมเป็นชิ้นสำเร็จนะครับไม่ต้องต่อเอง แล้วก็ในส่วนของตัวแผงต่างๆนะครับผมนี่ จะมีในส่วนของตัว part ใสมาให้ด้วยเช่นกันนะครับผม นี่นะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัว decal นะครับผมนี้จะให้มาค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับผมก็เลือกติดได้ตามใจชอบเลยนะครับนี่ นี่นะครับผม หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณอ่าสี่ซองแบบนี้นะครับผมนี่นะฮะที่แผงให้มานะครับผม โอเคและนี่จะเป็นในส่วนของตัวคู่มือการประกอบนะครับผม artwork ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับเจ้า Gundam Epyon ตัวนี้นะครับ ดูจากคู่มือแล้วมีความหนาในระดับหนึ่งนะครับผม นี่นะฮะ นี่นะครับผมในส่วนของตัวขั้นตอนต่างๆนะครับผมที่เขาแนะนำมานะฮะนี่ การตัด part ออกจากแผงอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็การเก็บ undergate นะครับ โอเคแล้วนี้ในส่วนของตัวแผงนะครับผมไงก็ลองนับดูก่อนนะว่าครบไหมหรือเปล่านะครับนี่ ตัวอย่างนะผมตอนประกอบเสร็จนะฮะนี่นะครับ อันนี้จะเริ่มไล่มาตั้งแต่ part ขาเลยนะครับผมในการส่วนตัวการประกอบนะครับผม การประกอบในส่วนของตัว Real Grade ตัวนี้นะผมก็แลดูมีความซับซ้อนในระดับหนึ่งเลยนะครับนี่ นี่นะครับผมในส่วนของตัวรูปโปรโมทที่เขาให้มานะผมก็ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า Gundam Epyon ตัวนี้นะครับ นี่นะครับผมไล่ในส่วนตัวการประกอบตามคู่มือแบบนี้ให้เลยนะฮะนี่ ในส่วนตัว part ปีกด้วยเช่นกันนะครับ นี่ครับผมเอฟเฟกต์อาวุธจะให้มาใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่ และในส่วนตัวแส้เขานะครับผมนี่นะฮะ โอเคอันนี้จะเป็นส่วนตัวขั้นตอนการอธิบายนะครับผมในการเปลี่ยนร่างเป็น เอ็ม เอ Mode นะครับผม นี่นะฮะ แปลงร่างเสร็จนะครับผมนี่ ก็จะได้ในส่วนของตัวรูปร่างนะครับผมของมังกรสองหัวนะครับนี่แบบนี้นะครับผม ในส่วนของตัวการติดดีคอก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปมาดูส่วนตัวแผงชิ้นส่วนกันดีกว่านะครับผมเริ่มจากในส่วนของตัวแผง A นะครับนี่ก็จะมี part ที่เป็นสีเหลืองนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนตัวสีขาวๆออกเทาๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว effect part ตรงนี้นะครับผมเป็นสีเขียว clear ใสนี่คือจะเป็นอ่าตัวอ่าสีเรืองแสงแบบนี้นะครับผมนี่ เมื่อส่องกับ black light นะครับผมก็จะสว่างมาแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับแผง A นะครับผม ต่อไปผมในส่วนของตัวแผง B ผมก็จะเป็น Advanced เอ็ม เอส Joint นะครับผมนี่ ก็จะเป็นในส่วนของตัวแส้ Heat Rod ของเขานะครับผมนี่นะฮะ ก็จะเป็นจอยมาสำเร็จแบบนี้เลยนะครับผมนี่ ต่อไปผมก็จะเป็นในส่วนของตัวแผง C นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว part เกราะของเขาแล้วนะครับผมก็จะเป็นออกสีอ่าแดงนะครับผมออกเป็นทางเลือดหมูแบบนี้นะครับผมนี่นะฮะ ต่อไปผมจะเป็นในส่วนของตัวแผง D นะครับนี่ part ที่ใหญ่คือจะเป็นปีกของเขาด้วยกันนะครับผมซึ่งตัวนี้คือจะให้เป็นแผงเบิ้ลมาแบบนี้เลยนะครับนี่ ปีกจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับผม ต่อไปผมจะเป็นในส่วนของตัวแผง E นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสีแดงอีกเฉดหนึ่งนะครับผมเข้มๆต่างกันนะฮะนี่ อันนี้เป็นส่วนตัวแผง อี หนึ่ง นะครับนี่นะฮะ ต่อไปนี้จะเป็นในส่วนของตัวแผง อี สอง นะครับผมนี่ ก็จะมีชิ้นส่วนต่างกันเล็กน้อยนะครับผม ต่อไปผมจะเป็นในส่วนของตัวแผง F นั่นเองนะครับ นี่นะฮะ ในส่วนตัวแผงนี้ผมก็จะเป็นออกสีน้ำเงินนะครับผมออกไปทางโทนดำหน่อยนะครับนี่ นี่นะครับผมแผง เอฟ หนึ่ง นะครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของตัวแผง เอฟ สอง นะครับผมนี่นะฮะ อันนี้ก็จะมีไม่กี่ชิ้นนะครับผม ต่อไปจะเป็นในส่วนของตัวแผง G นะครับผมนี่ แผง G ตรงนี้นะครับผมเขาใช้มาแบบนี้นะครับผมอันนี้เป็นแผงเดี่ยวนะฮะแผง G เป็นในส่วนตัวประกอบในส่วนตัวโครงในแล้วก็เป็น part มือนะครับผมตรงนี้นะฮะนี่ มีการใส่รายละเอียดมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปนะครับผมจะเป็นในส่วนของตัวแผง H นะครับผม นี่นะฮะ อันนี้เป็นในส่วนของตัวพวกจุดขยับเข้าพับต่างๆนะครับผมตัวนี้ให้มาเป็นแผงเบิ้ลแบบนี้นะครับผมนี่ ต่อไปผมจะเป็นในส่วนของตัวแผงที่เป็นลวดนะครับผมนี่เป็นชิ้นส่วน part ลวดให้มาแบบนี้นะฮะ เป็นสายเคเบิลนะครับผมไว้ต่อในส่วนของตัวอาวุธนะครับผมที่น่าจะเป็นดาบนะครับผม อันนี้เป็นส่วนของตัวอ่าสติกเกอร์นะครับผมจะเป็น realistic decal แบบนี้นะครับนี่ เบอร์อาจจะไม่เยอะนะครับผมแต่ให้มาเป็นแผงย่อยค่อนข้างเยอะแบบนี้เลยนะฮะนี่นะฮะ นี่นะครับผม Epyon นะครับนี่โลโก้ของเขา โอเคชิ้นส่วนต่างๆก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวขอตัวไปประกอบก่อนแล้วกันผมแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับเจ้า Real Grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Gundam Epyon จากทาง Bandai นะครับนี่ ก็ถือว่าเป็น Real Grade อีกตัวหนึ่งนะครับผมที่รายละเอียดเนี่ยค่อนข้างให้มาค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับผม นี่นะฮะและที่สำคัญนะผมชอบดีไซน์ในส่วนของตัวเจ้า Epyon นี้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นตัวร้ายที่ผมที่ค่อนข้างชอบเลยจากซีรีส์ของ Gundam Wing เลยนะครับผมนี่ นี่นะครับผม ตัวนี้ค่อนข้างสมดุลดีนะครับผมยืนได้ทั้งปีกนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวอาวุธของเขานะผมตัวนี้คือจะเป็นในส่วนของตัว heat rod นะครับผมรายละเอียดให้แบบค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับนี่ แล้วก็ในส่วนของตัวจุดขยับตรง heat rod ตัวนี้ผมก็คือจะเป็นในส่วนตัว part สำเร็จนะครับผมที่สามารถอ่ะงอได้แบบนี้เลยนะครับผมนี่ เป็นจอยต่อๆกันแบบนี้เป็นจอยสำเร็จนะครับ นี่นะฮะแข็งแรงเลยทีเดียวครับผม นี่นะฮะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของตัว part ลวดนะครับผมตัวนี้คือจะจำลองคล้ายๆกับตัวสายเคเบิลส่งพลังงานนะครับผมไปที่ดาบของเขานั่นเองนะครับ นี่นะฮะเป็นลวดนะครับผมดัดได้นะครับ และนี่จะเป็นส่วนตัว Effect Part นะครับผมเป็นตรงของ Beam Saber ของ Epyon ตัวนี้นะครับผมนี่ ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งในส่วนตัวขนาดความสูงของเจ้า Epyon นะครับผมวัดตรงประมาณหัวจะคือจะอยู่ที่ประมาณ สิบสามเซนติเมตรนะครับผมแต่ถ้ารวม ช่วงปีกไปด้วยแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณอ่าสิบห้าเซนติเมตรนะครับผม นี่นะฮะประมาณนี้นะครับนี่ ก็ถือว่าขนาดกำลังพอดีมือนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวจุดขยับต่างๆเนี่ยก็คือค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว แล้วก็ในส่วนของตัว part เครื่องมือนะครับผมอุปกรณ์ต่างๆที่แถมมาให้เนี่ยในส่วนตัว part มือก็จะประมาณนี้นะครับ แถมเป็นมือกำแบบสนิทแล้วก็มือใส่อาวุธให้นะครับผมแบบนี้เลย นี่นะฮะ มือนี้จะเป็นมือแบบกลางมือนะครับผมนี้จะแถมมาให้เฉพาะอ่ามือข้างซ้ายข้างเดียวนะครับนี่นะฮะ แล้วก็นี่นะครับผมจะเป็นในส่วนของตัวจุดเชื่อมต่อนะครับผมการติดกับตัวฐานนะครับผมนี่ จะมีสองแบบนะครับแบบที่ใช้กับตัวฐานที่เป็นร่าง mobile suit นะผมกับตัวที่ร่างที่เป็นยานนะครับผม นี่ครับผมในส่วนตัวฐานนี้ก็ยืมมาจากซีรีส์ของ Super Robot นะครับผม โอเค มาในส่วนตัวจุดขยับกันบ้างดีกว่านะครับผมนี่ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวขอถอดตรงปีกกันมาก่อนนะครับผมเพราะว่าอ่าค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยกลัวจะมองไม่ชัดนะครับ โอเค เริ่มจากในส่วนของตัว part นะครับผมนี่ตรงด้านหลังนะครับผมตรงนี้คือเวลาติดนะครับผมก็ติด part สีน้ำเงินเนี่ยไปที่หลังนะผมเวลาประกอบนะครับ นี่นะครับผม part ตัวนี้ก็จะล็อกแน่นเลยทีเดียวนะครับผมนี่ โอเคในส่วนตัวจุดขยับนะครับผมเริ่มจากในส่วนของตัว part หัวนะครับตรงนี้คือจะมีจอยนะครับผมตรงคอเนี่ยคือสามารถเลื่อนไปข้างหน้าด้านหลังได้แล้วก็คือทำให้จุดขยับเนี่ยหมุนหันซ้ายหันขวาขึ้นลงได้ค่อนข้างอิสระเลยทีเดียวนะครับ นี่ ต่อไปในส่วนตัว part แขนนะครับผมตัวนี้จะมีกลไกระหว่างช่วงหัวไหล่นะครับผมกับลำตัวนะครับนี่นะฮะ จะเป็นบานพับออกมานะครับผมทำให้จุดขยับตรงช่วงแขนค่อนข้างกว้างพอสมควรเลยนะครับนี่ อ๋อในส่วนตัว part joint ตรงช่วงหัวไหล่นี่คือค่อนข้างแน่นนะครับผมแล้วก็ทำให้ช่วยเพิ่มความแข็งแรงในการขยับค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวเกาะตรงไหล่นะครับผมตัวนี้ก็คือจะอ่ายึดติดกับตัวอ่าแกนตรงหัวไหล่โดยตรงเลยนะครับผมนี่ถอดออกมาลำบากหน่อยนะครับผม นี่นะฮะอาจจะแข็งนิดนึงนะครับผมเวลาปรากฏกบลงไปเนี่ยก็คือระวังอ่ามันไปขูดกับตัวไหล่นะครับผมด้านใน โอเคนี่ครับผมตรง part แขนเป็นจอยนะครับผมหมุนได้โดยรอบนะครับผมนี่ จะจัดท่าถือดาบได้แบบสุดเหวี่ยงเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้ นี่นะฮะ จุดขยับข้อพับนะครับผมจะได้ประมาณหนึ่งนะครับนี่ งอได้สองจังหวะนะครับผมตรงช่วงแขนนะครับ นี่นะฮะ แต่จะไม่สุดเท่าไหร่เพราะมันติดในส่วนของตัวดีไซน์ตรงช่วงเกราะบ้างหรือว่าตรงกรงเล็บตรงมือบ้างนะครับผมตรงนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัว part จุดขยับนะครับผมนี่ ในส่วนของตัว part ตรงช่วงแขนนะครับทั้งสองข้างนะครับผม ตรงมือเนี่ยถือว่าอ่าเป็นจอยที่ค่อนข้างแน่นพอสมควรนะครับผม ทำให้ช่วยถืออาวุธได้มั่นคงนะครับผมแล้วก็ part ตรงข้อมือเนี่ยถือว่าค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียว โอเคแอกท้ายดูนะครับผมนี่ ในส่วนตัวช่วงลำตัวนะครับผมก้มเงยได้ประมาณนี้นะครับนี่บิดซ้ายบิดขวานะครับผมแล้วก็นี่นะฮะ part ตรงนี้นะครับผมจะเป็นส่วนตัว cockpit นะครับผมเปิดออกมาได้นะครับนี่ ฟรีการแอบใส่ตรงนี้กิมเป็นกิมมิกเล็กๆน้อยๆมาให้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็นี่นะครับผมบิดขึ้นบิดลงได้แล้วก็อาจจะสามารถบิดทางซ้ายบิดทางขวาได้แบบนี้เลยนะครับผม ถือว่าเป็นจุดขยับของของตัว Real Grade ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ต่อไปในส่วนตัวช่วงเอวนะครับผมนี่ตรง part เกาะด้านข้างก็สามารถเปิดและขยับออกได้นะครับ เพิ่มเพิ่มในส่วนตัวจุดขยับตรงช่วงต้นขานะครับผมนี่แต่ตรงข้างหลังทีนี้จะล็อกนะครับผม นี่นะฮะ จอยตรงขานะผมสามารถพับได้ประมาณนี้เลยนะผมตรงช่วงหัวเข่านะครับ นี่นะครับผมแล้วก็ตรงปลายเท้าตรงนี้คือจะเป็นจอยนะครับผมสามารถขยับนะครับผมบิดได้ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว นี่นะฮะ จัดปิดองศาได้นะครับผมและก็คือในส่วนตัวขาเนี่ยก็คือจะค่อนข้างแน่นพอสมควรนะครับผมจุดขยับไม่หลวมเท่าไหร่นะฮะ ก็ถือว่าเป็นข้อดีของ Real Grade ตัวนี้เลยเช่นกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวลองจัดธรรมดุลนะครับผมดูหน่อยว่าจะยืนได้หรือเปล่านะครับ โอเคนี่นะครับผม balance ดียืนได้ด้วยขาเดียวนะครับ ต่อไปผมมาดูส่วนตัว part ปีกครับผมซึ่งก็ถือเป็นอ่าจุดเด่นนะครับผมของเจ้า Epyon ตัวนี้เลยทีเดียวนะครับผมซึ่งจะเป็น mobile suit นะครับผมที่มีปีกหลังขนาดจะค่อนข้างใหญ่นะครับผม ซึ่งในสเกล Real Grade ตรงนี้ผมก็จะมีการแถมในส่วนตัวกลไกแบบนี้มาให้นะครับผม กางปีกออกมาแล้วในส่วนตัวซี่ปีกนะผมก็จะขยับสไลด์ออกมาด้วยเช่นกัน แต่ในส่วนของตัวโคนปีกนะครับผมตัวนี้คือสามารถปรับองศานะครับผมให้ปีกเนี่ยสามารถก้มขึ้นเงยหรือก้มลงได้แบบนี้นะครับผมนี่ จะเป็นจอยขยับแบบคู่นะฮะ นี่นะครับผมบิดขยับได้ตามสมควรนะครับผมนี่ ซึ่งก็ถือว่าช่วยเพิ่มในส่วนขององศาการขยับปีกได้พอสมควรเลยนะครับผมตรงช่วงนี้นะครับและที่สำคัญนะครับผม ตรงช่วงปีกจุดขยับตรงนี้คือค่อนข้างแน่นและผมก็ค่อนข้างอชอบตรงนี้เลยทีเดียวนะครับผมที่ตรงปีกไม่หลวมเนี่ยนะฮะ นี่นะครับผม เมื่อประกอบกับในส่วนของตัวแพ็คหลังของผมตัวนี้ก็ถือว่าแน่นพอสมควรนะครับผมขยับปีกคือค่อนข้างมั่นใจได้เลยว่าแอคท่าสวยๆได้แน่นอนนะครับผมตัวนี้ นี่นะครับผม ขนาดกำลังพอดีนะครับผมก็คือสามารถอ่า balance ในการยืนได้ตามปกตินะครับตัวนี้ โอเคประมาณนี้นะครับ หรือถ้าใครไม่มั่นใจนะครับผมอยากจะให้มันความมั่นคงยิ่งขึ้นนะครับผมนี่เขาก็แถมในส่วนของตัว part นะครับผมในการติดกับตัวฐานมาด้วยเช่นกัน ซึ่งในส่วนของตัวฐานนะครับผมนี่ก็คือสามารถใส่ไปแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว part ที่เป็นตัว support ตรงนี้ผมก็คือสามารถนำมาติดทางด้านหลังแบบนี้นะครับผมตรงช่วงที่เป็นไอพ่นตรงนี้ดันขึ้นนะฮะ นี่นะครับ ดันขึ้นเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ในส่วนของตัว part เสริมตรงนี้ไปแบบนี้นะครับผม หันในส่วนของตัวที่เป็นอ่าเดือยขึ้นไปด้านบนนะครับนี่ประกบเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนี่แบบนี้นะฮะ แล้วก็นำมาติดกับตัวฐานได้เลยนะครับผม ฐานนี้ก็คือตั้งแบบเอียงไว้หน่อยได้นะครับผมแบบนี้นะฮะนี่ พอติดกับตัวฐานแล้วผมถือว่าอ่าทำให้เจ้า Epyon ดูแบบทรงที่กำลังลอยอยู่นะถือว่าเป็นอ่าท่าทางที่ค่อนข้างสวยเลยครับผมสำหรับเขานะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัว part มือผมเดี๋ยวจะขอเปลี่ยนเป็นแบบที่ไว้ถืออาวุธนะครับผมนี่ เป็นมือแบบที่เป็นกำอาวุธแบบนี้นะครับ โอเคและในส่วนของตัวช่วงเอวนะครับผมตัวนี้คือจะมีส่วนตัวที่เก็บอาวุธของเขานะครับผมนี่ เดี๋ยวขอถอดมาให้ดูก่อนนะฮะตรงนี้ โอเค ตรงนี้ก็คือสามารถเปิดออกมาได้นะผมตัวนี้จะเป็นกลไกเล็กๆน้อยๆนะครับผมนี่เปิดตรงนี้ออกมาเพื่อดึงในส่วนตัว beam saber เขาออกมานะครับ แล้วก็นำในส่วนของตัวสายท่อพลังงานเนี่ยขึ้นมาเสียบแทนได้นะครับผมนี่หันซี่ตรงนี้ขึ้นนะครับ เสียบเข้าไปกับตัวด้านบนนะครับผมแล้วก็ปิดฝาได้เลยนี่โอเคเรียบร้อยนะครับผมง่ายดายนะฮะ ในส่วนของตัวสายเคเบิลตัวนี้คือสามารถขยับปิดดัดได้เล็กน้อยนะครับผมก็คือจะเป็นลวดแบบอ่อนๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวขอจัดท่าทางแป๊บหนึ่งนะครับผมนี่เริ่มจากในส่วนของตัวเอาที่เก็บอาวุธนะผมไว้ด้านข้างเหมือนเดิมก่อนนะฮะนี่ แล้วก็จับในส่วนของตัวอาวุธนะครับผมใส่มือเข้าไปได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ในส่วนของตัวการอ่าถืออาวุธเนี่ยก็คือตรงมือเขาเนี่ยจะค่อนข้างฟิตพอสมควรเลยนะครับผม ทำให้อาวุธเนี่ยค่อนข้างติดมือค่อนข้างแน่นและไม่หลวมนะครับ แล้วก็ต่อในส่วนของตัวท่อพลังงานตัวนี้เข้าไปกับตัว beam saber ได้เลยนะครับผม แล้วก็เสียบ part effect แบบนี้เข้าไปนะครับนี่ beam saber สุดอลังการของเจ้า Epyon ตัวนี้นะครับผมก็ถือเป็นอาวุธหลักของเขาเลยนะฮะ พี่แกไล่เอา beam saber ไล่หวด mobile suit นะครับผมในซีรีส์เนี่ยมานักตอนนักแล้วนะครับผม นี่นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวโล่ของเขานะผมนี่จะมีส่วนของตัวพ่วงในส่วนของตัวอาวุธแส้ความร้อนนะครับผมหรือ heat rod เข้าไปด้วยนะฮะ แล้วนี่เป็นในส่วนของตัว part ที่ไว้ติดกับตัว part แขนนะครับผมนี่ ที่เข้าไปด้านข้างแบบนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะมีรูให้ใส่อยู่นะครับผม โอเคหลังจากนั้นก็ตัดในส่วนของตัวองศาการวาดของแส้นะครับผมนี่ ก็จะได้มาประมาณนี้เลยนะครับนี่ ถือว่าเป็นอ่า Real Grade นะครับผมที่ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวผมเมื่อจัดท่าแบบนี้นะฮะ แล้วก็สำหรับเจ้า Epyon ตัวนี้นะครับผมไม่ได้ผมไม่ได้ติดสติกเกอร์ในส่วนของตัวตาหรือว่าเซ็นเซอร์ด้านบนนะครับผมพอดีลองเอา black light ส่องแล้วเนี่ยค่อนข้างสว่างมากเลยนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะฮะ ทำให้ค่อนข้างเห็นเด่นชัดนะครับผมก็เลยตัดสินใจไม่ติดสติกเกอร์นะครับผม แล้วก็ในส่วนตัว part ใส่ตรงหัวเขาเนี่ยก็คือจะอ่าโปร่งใสไปถึงด้านหลังเลยนะครับผมเวลาแสงเข้าเนี่ยก็คือจะมองเห็น part ใสเขาอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นอ่ากิมมิคที่ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวสำหรับเจ้า Epyon ตัวนี้นะครับผมนี่ เป็นออกมาพ่นเป็นสีอ่าฟลูออเรสเซนต์เองนะครับผมทำเป็นเขาทำเป็นแบบเรืองแสงมาให้เลยนะครับ นี่นะฮะจัดท่ายืนสวยแบบนี้ได้เลยนะผมบนฐานนะครับนี่ โอเคต่อไปนะครับผมมาดูในส่วนตัวการแปลงร่างเป็นโหมด เอ็ม เอ ของเขากันบ้างดีกว่านะครับสำหรับเจ้า Real Grade Epyon ตัวนี้นะครับผม โอเคก่อนอื่นเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราก็มาถอดในส่วนของตัว part มือออกทั้งสองข้างนะครับผม นี่นะฮะ part มือจะแน่นนิดนึงนะครับผม ในส่วนตัวจัดท่าทางนะผมตัวแขนตรงนี้นะครับผมเมื่อเอามือออกแล้วนะครับผมก็อ่าดัดนะครับผมในส่วนของตัวข้อพับนะครับผมของเขาให้มาอ่าขนานกับพื้นแบบนี้นะครับผมนี่ แล้วก็ในส่วนของตัวมือข้างก็ทำเช่นกันนะครับผม นี่นะพับมาออกแนวขนานกับพื้นแบบนี้นะครับผมหรือว่าศอกเป็นแนวตั้งฉากแบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นก็กางในส่วนของตัว part กรงเล็บของเขาออกมานะครับผมนี่ เป็นกรงเล็บของมังกรบินนะครับผมนี่นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวของโครงเรียบของเขานะผมก็จะมีในส่วนตัวด้านหลังเป็นอ่าเดือยเล็กๆอยู่ด้วยนะครับผมก็กางมาพร้อมกันได้นะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวจัดท่าทางประมาณนี้นะครับนี่ แล้วก็เดือยเล็กๆด้านหลังนะครับผมก็กางมาแบบนี้ได้เช่นกันนะครับ ต่อไปนะครับผมก็ถึงจุดยากนิดนึงผมเดี๋ยวขอถอดปีกออกก่อนแล้วกันนะครับผม ต่อไปในส่วนตัว part ช่วงเอวของเขานะครับผมนี่ตรงกระโปรงด้านหลังที่มีกลไกนะครับผมในการเปิดออกมาได้นะครับ นี่นะฮะ โอเค กางออกมาประมาณนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวต่อไปนะครับผมถ้าใครไม่แน่ใจก็แนะนำดูในคู่มือได้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็กดในส่วนของตัว part เกาะตรงด้านหน้าลงมานะครับผมนี่เพื่อปลดล็อกนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยในส่วนของตัวแกนตรงช่วงขานะครับผมมันจะพับขึ้นได้แบบนี้เลยนะฮะ กับตัวจอยนะครับผมที่เป็นสีดำๆนะครับผมนี่ ผลักเขาขึ้นมาให้สุดแบบนี้ได้เลยนะครับ โอเค ในส่วนของตัวขานะครับผมพยายามดัดนะครับผมให้ชี้ไปด้านหน้านะครับผมบอกตรงๆไหนก็ค่อนข้างโอเคนะฮะ แล้วก็ปิดในส่วนตัวเกาะด้านหน้าลงนะครับผม ในส่วนตัว part ขาผมก็เดี๋ยวมาจัดท่าทางกันเล็กน้อยนะครับ โอเค นี่นะครับผมในส่วนตัวปลายเท้านะครับผมให้หักลงมาแบบนี้ได้เลยนะครับผม ทั้งสองข้างนะครับผม นี่ก็จะออกไปในส่วนของตัวรูปหน้าของมังกรบินนะครับผมแบบสองหัวนะครับ แล้วกางคีบด้านหลังออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็อ้าปากมังกรซะหน่อยนี่ ถือบันไดตั้งใจทำเลยทีเดียวผมสำหรับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับนี่ โอเค ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ต่อไปผมในส่วนตัว part ปีกแล้วก็ติดกลับเข้าไปได้เลยนะครับผมนี่ ซึ่งในส่วนตัว part ปีกนะครับผมแล้วก็สามารถจับขยับกลางได้กลางปีกได้เต็มที่นะครับผมสำหรับร่างมังกรตัวนี้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้ก็จะเริ่มเห็นภาพแล้วครับผมเป็นมังกรและปีกของเขานะครับนี่ ตัวนี้ก็คือถอนส่วนของตัวปีกนะครับผมผมจะดันออกมาให้ลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับ อ๋อนี่นะผมระวังในส่วนตัว part เข่านะครับผมนี่ เสาอากาศเขาบางทีจะหลุดง่ายนิดนึงนะผมไงก็ระวังชิ้นส่วนหายให้ดีนะครับผม พยายามคอยเช็คเวลาเล่นด้วยนะครับ โอเคจะประมาณนี้นะครับผม อ๋อแล้วเกือบลืมไปแล้วผมมังกรก็ต้องมีหางด้วยนะครับผมนี่ ในส่วนตัว part โล่นะครับผมตัวนี้เขาจะมีในส่วนของตัวกลไกนะครับผมในการติดตั้งนะครับผมกับตัว อ่าของ Epyon นะครับผมนี่ถอด part นี้ออกมานะครับแล้วก็สลับด้านนิดนึงนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จัดในส่วนตัวท่าทางของหางนะครับผม ซึ่งในส่วนตัวนี้จะเป็นอ่าบล็อกนะครับผมเข้าไปติดกับตัว ของโล่แบบนี้ได้นะครับผมนี่โอเค เรียบร้อยนะครับประมาณนี้ นี่นะครับผมเราก็จะได้ร่าง เอ็ม เอ นะครับผมหรือร่างมังกรบินนะครับผมของเจ้า Epyon ตัวนี้นะครับแบบนี้เลย ในส่วนของตัวการแปลงร่างก็ไม่ซับซ้อนนะครับผมแต่พอแปลงร่างแล้วก็ถือว่าได้ Gunpla แปลงร่างเท่ๆอีกอย่างหนึ่งนะครับผมนี่ อ๋อตรงเข่าตัวนี้คือสามารถเปิดออกมาได้แบบนี้นะครับ นี่นะครับผมต่อไปในส่วนของตัว part support นะผมที่ไว้ติดในส่วนตัวร่างมังกรก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของตัวร่างมังกรนี้นะครับผมเราก็มาดูในส่วนของตัวบล็อกด้านหลังตรงนี้นะครับผมเวลาจะติดนะฮะ เดี๋ยวขอจัดท่าทางแป๊บหนึ่งนะครับผมนี่ ตรงช่วงด้านล่างนะครับผมของตรงช่วงเอวเนี่ยมันจะมีในส่วนของตัว อ่าล็อกอยู่นะครับผมติดเข้ากับตัวนี้นะครับผมให้ดันเข้าไปในช่องระหว่างกลางแบบนี้นะครับผมนี่ นี่นะครับผม ผมถอดโล่มาก่อนจะเห็นชัดๆนะครับผมแล้วก็ติดในส่วนของตัว part นี้เข้ากับตัวฐานนะครับแล้วค่อยเอาโล่ติดเข้าไปนะผมจะก็จะง่ายหน่อย ไม่ลงล็อกนะโอเค ติดกับฐานแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่ เป็นร่าง เอ็ม เอ Mode นะครับผมที่ค่อนข้างเท่เลยทีเดียวสำหรับเจ้า Gundam Epyon ตัวนี้นะครับ นี่ เป็นร่างหุ่นก็สวยนะครับผมเป็นร่างแปลงเป็นมังกรสองหัวก็สวยเป็นรูปแบบหนึ่งนะครับผมนี่ ถือว่าเป็น Real Grade จากทาง Bandai ที่ผมที่ทำได้ค่อนข้างลงตัวเลยทีเดียวสำหรับอ่าเจ้า Real Grade Gundam Epyon ตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ จัดท่าทางหรือกรงเล็บของมันได้อย่างอิสระเลย ก็สำหรับเจ้า Real Grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Gundam Epyon ตัวนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นสินค้านะครับผมที่แนะนำอย่างยิ่งนะครับผมในของปีนี้นะครับผมจากทาง Bandai นะฮะ ซึ่งในส่วนตัว Epyon นะครับผมค่อนข้างจะมีมานานแล้วนะผมแต่เพิ่งกลับมาทำเป็น Real Grade นะครับผมให้เราได้เล่นกันนะครับผมซึ่งเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยของเขาเนี่ยเขาพัฒนาไปไกลมากเลยทีเดียวนะครับผมรวมถึงรายละเอียดต่างๆเนี่ยให้มาค่อนข้างจัดเต็มเลยทีเดียวด้วยนะครับ ก็สำหรับเจ้า Real Grade Gundam Epyon ตัวนี้นะครับผมผมขอให้คะแนนอยู่ที่ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ นะครับ ก็ถือว่าเป็น Gunpla ในสเกล Real Grade ผมที่ค่อนข้างสวยงามมากเลยทีเดียวครับผมแล้วก็จุดขยับเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงนะครับผมรวมถึงกิมมิคการแปลงร่างนะครับผมที่ทำได้แบบไม่ซับซ้อนนะครับผมแต่สวยงามนะครับผม ก็ถือว่าเป็น Gunpla ผมที่ผมชอบมากที่สุดประจำปีนี้ได้เลยทีเดียวนะครับ โอเคครับผมทีนี้ขอจบคลิปการ unbox การรีวิว Real Grade Gundam Epyon เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าโปรเจกต์หน้ากับทาง iSEEN Channel สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับ ต่อ Gunpla ให้สนุกนะครับผม